สำหรับวันนี้มาพกบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องสองของสวรรณสามสำหรับท้องเรื่องห่งสุวรรณสามนี้ความจริงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภความกตัญญูรู้คุณเป็นสำคัญท่านที่บรรดาท่านพุทธบริษัทหลายท่านหรือว่าคนทั่วๆ่วไป คิดว่าคำสั่งสอนขระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจา้าสูงเกินไปไม่เหมาะสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทชาวโลกที่อยพึงปฏิบัติความจริงเรื่องนี้ไม่จริงพระพุทธเจ้าสอนคนตั้งแต่เด็กแล้วก็แสวงหาความสุข ในชีวิตถึงความเป็นมนุษย์ถ้าหากว่าใครต้องการจะเป็นเทวดาหรือพรมจะปนานิพานพระพุทธเจ้าก็มีความรู้สอนแล้วก็ยังชี้ช่องบอกทางถึงคนที่อยากจะเป็นสัตว์นรกอยากจะเป็นเปรตแปลศุรกกายอยากจะเป็นสัตว์เปิัจชานแล้วก็ยังแนะนําว่าคนเราถ้าเกิดมาต้องการความดี ในฐานะที่เป็นมนุษย์ที่ดีก็มีอยากจะรวยอยากจะจนอยากจะมียศถาบรรดาศักดิ์อยากจะมีอะไรความรู क, ้ในพระพุทธศาสนามีหมดสมเด็จพระบรมสุขตไม่ได้สอนให้คนจะต้องตั้งหน้าตั้งตาไปสวรรค์ปณิพันธ์ด้วยกันทั้งหมด เป็นอันว่าหลักสูตรในพระพุทธศาสนานี่มีทุกอย่างมีทั้งในการครองชีวิตในฐานะที่เป็นชาตวชาวบ้านธรรมดาแล้วก็สแสวงหาในด้านของความสุขแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเรื่องของสุวรรณสามนี่พระพุทธเจ้าทรงปรารบความกตัญญูรู้คุณที่บุตรควรจะรู้คุณบิดามารดา นั่นก็ความซื่อสัตย์สุจริตความรักระหว่างบิดามารดากับบุตรอย่างนี้เห็นว่าเป็นการเกินวิสัยของมนุษย์ธรรมดาที่จะปฏิบัติได้ไหมเรื่องนี้พระพุทธเจ้ายังไม่ได้สอนอนิพพานเรื่องที่องค์สมเด็จพระิชิตมานทรงสอนเพื่อให้ความอยู่เป็นสุขในชีวิตนั้นมีเยอะ เว้นไว้แต่ท่านผู้พูดจะไม่ได้ศึกษาเท่านั้นแต่ความจริงต้นเรื่องของทุศชาตินี้มีอยู่ทุกเรื่องแต่ว่าท่านพู้ลอกเอามาลืมไปหรือว่าตั้งใจทิ้งเมื่อตอนทายเขาถ้ามีลงทายไว้ท่านพู้ลอกมาก็ลืมไปหรือว่าตั้งใจทิ้งก็ไม่ทราบ ถตมาก็ไม่มีโอกาสที่จะมีไปหาทางค้นคว้าม,มันได้อะไรพอจำได้ก็มาพูดกันวันนี้ก็ขอเริ่มเรื่องในเรื่องของสุวรรณสามท้องเรื่องบางทีท่านจะคิดว่าอาจจะเป็นนิทานแล้วคนนี้ก็แต่งขึ้นก็ตามใจเถอะ เรื่องนี้ไม่สําคัญสําคัญอยู่ว่าเหตุผลพอหรือไม่เราฟังกันเพื่อเหตุเพื่อผลแล้วก็ก,ก,การนําไปประพฤติธปฏิบัติมันจะดีถ้ามันจะช่วยการฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าเขาทํากันแบบนี้ก็ามาคุยกันต่อไปเรื่องขออส่วนในสามนี้ต้นเรื่องจริงๆหนังสือนี้ไม่มีน่าเสียดาย อะ่าไปค้นคว้ามมาให้เล่าให้ฟังกลําบากแต่ว่าต้นเรื่องแท้ๆนะมีอยู่ใน,ในพระธรรมบทแล้ย่องไปว่าพระตอนข้ามาหาชนกเสร็จแล้วตอนนี้ขอเริ่มเรื่องกันเลยท่านเลนะ่ามีความท่องเรื่องขางท่านมีอยู่ว่าในอดีตการท่านกล่าวว่าในการก่อนโน้น หมายถึงว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสวยพระชาติมีนามว่าสวนรณสามท่านบอกว่ามีในพรานอยู่สองสหายสองคนเมื่อพรานสองสหายมีความรักใคร่กันมากมีบ้านอยู่ตรงกันข้ามคนเอาฝั่งแม่น้ำ คือคนนี้อยู่ฝั่งนี้คนโน้อนอยู่ฝั่งโน้นสหายทั้งสองเขามีสัญญากันว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกสาวไมือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีลูกชายจะให้แต่งงานกันเรื่องนี้ความจริงตอนนี้อย่าจำก็แล้วกันถ้าจำไปแล้วก็อย่าปฏิบัติตาม ว่าลูกที่เกิดมานี่มันไม่ใช่ตุ๊กตามันมีชีวิตจิตใจแต่้ว่ารานสองคนนี่มีความรักกันก็เลยตั้งการต้องการให้ลูกแต่งงานกันเสียจะได้เป็นฟ่งเป็นฟ้นฟาร่วมหอรงลงกันถือว่าเป็นญาติสนิทนี่เป็นความคิดของท่านรานทั้งสอง เรื่องของพรานนี่เราก็ต้องยกให้ทันเพราะว่าท่านข่าสัตว์ตัอชีวิตที่เป็นปกติท่นานไม่ได้นึกิ้งความสุขและความสุทุกข์ของสัตว์เมื่อคนและสัตว์ก็มีความรู้สึกเหมือนกันคือเกลียดทุกข์แล้วก็อยากจะได้สุขความสุขแห่งชีวิตความสุขแห่งความเป็นอยู่ใครๆก็ต้องการ แม่พรานก็มีความรู้สึกอย่างเดียวว่าฉันฆ่าสัตว์มาได้ฉันขายให้ฉันกินมีความสุขอาการอย่างนี้ขอลูกหลานที่รักถ้ากำลังฟังอยู่ด้วยแล้วก็อย่าจำมาไปนะมันเป็นความเลวการทำลายชีวิตสิ่งใดกันไม่ได้สัตว์ตัวเล็กๆเราก,ก็ไม่ควรทำเพราะเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันเขาก็รักความสุขของเขาเหมือนกัน อย่าถือว่าการฆ่าสัตว์ตัวเล็กๆหรือตัวใหญ่เป็นกีลาของชีวิตถต่ว่าเขาจะมาฆ่าเราบ้างเราจะมีความรู้สึกยังไงขอเล่าเรื่องกันต่อไปขั้นการต่อมาสหายฝ่ายหนึ่งคือพรายคนหนึ่งมีลูกเป็นชายแล้วก็ตั้งชื่อว่าทุกูลกุมารจะไม่ดีนะ ทุกูลกุม,มารอีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาวให้ชื่อว่าปาริกากุม,มารีผู้ชายเขาเรียกกุม,มารถ้าผู้หญิงก็ลงอีปัจจยจทือกุมารีแสดงว่าความเป็นผู้หญิงเป็นนั้นแฝ่ายหนึ่งมีชื่อว่าทุก,กูลกุม,มารอีกฝ่ายหนึ่งมีลูกสาวให้ชื่อว่าปาริกากุม,มารีนี่ชื่อสวยๆนะ นั้นสำรับเด็กหญิงและเด็กชายทั้งสองมีรูปร่างงดงามน่ารักถึงแม้ว่าทั้งสองจะเกิดในตระกูลขอ้อปรานแต่ก็ไม่มีเจตนาจะทำบาปกรรมคือไม่ต้องการจะฆ่าสัตว์ชีวิตนี่เห็นไหมละ่ะพ่อกับลกูกแม่กับลกูกย่อมจะมีจิตไม่เสมอกันได้ เป็นนั้นว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยไม่มีความปรารถนาในการทําปานาทิบ่ายฆ่าสัตว์ชีวิตมีแต่จิตเมตตาปราณีแล้วแถมเป็นผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เส่ยด้วยศีลบริสุทธิ์ก็คือศีลห้าบางทีก็รักษาศีลแปดสำหรับศีลนี่ลูกหลานที่รักเป็นความดีคนยจงจำมาไว้ สี่งข้อที่หนึ่งที่ก็ห้ามฆ่าสัตว์สีนี่เขาแปลว่าปกติจำให้ดีนะลูกหลานเล็กๆบานทีเห็นผู้ใหญ่บอกรักษาสีลมันนาบากแต่ความจริงกับสีนนี่เราต้องการศีนแปลว่าปกติที่พระพุทธเจ้าแนะนำว่าข้อที่หนึ่งจงยาทำร้ายทำร่างทำร้ายร่างกายเขา อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็เพราะว่าเรากับเขามีความรู้สึกเหมือนกันเราไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทำร้ายเราเขาก็ไม่ต้องการให้เราไปทำร้ายเขาแต่แทนที่จะทำร้ายซึ่งกันและกันให้สร้างความรักความสามคัคคีรักกันสงสารกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่ายก็มีความสุข ถ้าเราชกเขาเขาก็ชกเร,า,า,เรา,าเขาขด่าเราด่าเขาเขาก็ด่าเรามันจะมีความสุขยังไงสู้เรามานั่งรักกันช่วยกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันมันดีกว่านี่สิ่งข้อที่หนึ่งสิ่งข้อสองพระเจ้าบอกว่าอย่ารักอย่าขโมยขอทรัพย์สินของใครคนนะันมันเป็นของไม่ดีถ้าเรารักเราขโมยเขาเขาก็เกลียดเรา นี่ทรัพย์สินของเราเราไม่ต้องการให้ใครมาลักมาขโมยเราก็จงอย่าไปลักอย่าไปขโมยของของเขามันจะได้ไม่มีศัตรูนอกจากไม่ลักไม่ขโมยแล้วถ้าเพื่อนของเราก็าอดอยากขาดแคลนถ้ามีอะไรพอจะให้ได้เราก็ให้เราจะได้เป็นที่รักของเขาเขาก็รักเราเราก็รักเขาสิงข้อดีสามพระพุทธเจ้าบอกว่าจะยื้อแย่งความรักของคนอื่น นี่ว่าเป็นชู้ลูกเขาเมียใครผัวใครเมียใครนั่นแหละถ้าคนที่เรารักคนมาอื่นมาแย่งเราก็โกรธเราไปแย่งคนรักคนอื่นเข้าเขาก็โกรธมันก็มีศัตรูมันก็ไม่มีประโยชน์ถ้าเราเว้นเสียก็เป็นที่รักของเพื่อนสิลนข้อที่ห้าสมเด็ 5, เจพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส,รจจสว่าจงยาพูดกปด เรื่องไม่จริงนะอย่าพูดพูดแต่เรื่องจริงเว้น้นแต่เรื่องเล่านิทานอย่าพูดคำหยาบอย่ายุยงให้เพื่อนแตกกันอย่าพูดวาจาที่ไร้ประโยชน์ถ้ารักษาสัจจะตามนี้ได้เราก็เป็นที่รักของทุกคนข้อที่ห้าท่านบอกว่าอย่าดื่มสุราเมรัยคนดื่มสุราเมรัยในเข้าคุกเข้าตารางอยู่เสมอ ถูกเขาฆ่าบ้างถูกเขตีบ้างนี่มันเป็นเป็นเป็นเป,นเปนัจจัยของความทุกข์ฉะนั้นบรรดาลูกหลานทั้งหลายเล็ก,ลกๆที่กําลังฟังอยู่ก็จงจำเอาไว้ปฏิบัติการเห็นผู้ใหญ่ทําลายศีลจงอย่าคิดว่าผู้ใหญ่คนนั้นเป็นคนดีเขาก็ช่างสร้างความชั่วถ้าเราไปทําตามเขาเราก็จะชั่วตามเขา แต่ถ้าว่าถ้าผู้ใหญ่คนนั้นเป็นบิดามารดาของเราเห็นว่าท่านฆ่าสัตว์ตัดชีวิตท่านรักท่านกมโมยเขาท่านชอบเป็นชู้ผัวเขาเมียเขาท่านชอบ,ชอบโกหกท่านชอบดื่มสุรามีไรเราเห็นว่าไม่ดีแต่เราก็ต้องรักท่านเราก็ต้องมีความกตัญญูต่อท่านให้ความเคารพในฐานะที่ท่านเป็นบิดามารดา รับใช้ท่านปฏิบัติท่านให้มีความสุขแต่ว่าจงอย่าปฏิบัติตามท่านในขั้นในด้านของความเลวดูตัวอย่างเด็กชายสองเด็กชายกระเด็กจริงสองคนคือุโกละกุมารแล้วกปาริกากุมารีพ่อแม่เป็นพรานฆ่าสัตว์ตัชีวิตแต่โรคกับไม่ทำแล้วมีศีลบริสุทธิ์นี่น่ารักจริงๆ ถ้าทุกคนปฏิบัติได้ตามที่กล่าวมาแล้วจะเป็นที่รักของคนอื่นมากเพื่อนก็รักพ่อแม่ก็รักใครๆก็รักไปที่ไหนหาคนเกลียดไม่ได้เป็นคนมีเสน่ห์ดังนั้นการที่จะหาหมอเสน่ห์มาทำเสน่ห์ให้คนนั้นรักคนนี้รักไม่ต้องไปหาไม่มีความจําเป็นทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเขาู้นั้นหรือว่าเราคนดี ไม่มีความจําเป็นที่ต้องไปหาคาถาเสน่ห์คาถามหาเสน่หนั้นได้มาเทา่าไรก็ตามถ้าเราไม่ดีสักอย,ย่างเดียวคาถาได้สิ่งเสน่หทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่เกิดประโยชน์เขาบอกว่านี่เป็นตะกรุดเมตตาเป็นน้ำมนต์มหานิยมเราไปรับตะกุดมาเราไปรับน้ำมนตมาแล้วมัน,มน,น,มนด่าชาวบ้าใครก็จะรัก สู้เราส่งความดีให้บริการหนึ่งจิตใจไม่โหดร้ายสองไม่มือไวสามไม่ใจเร็วสี่ไม่พูดปดห้าไม่หมดสติก็ได้ก็ไม่ฆ่าไม่โหดร้ายก็ได้การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทําร้ายเขาคําว่าสัตว์หรือคนก็เหมือนกันไม่มือไวไม่ลักไม่ขโมยใครไม่ใจเร็วคือไม่ยื้อแย่งความรักของเขา ไม่พูดปดคือไม่พูดความจริงไม่หมดสติเพราะการกินเหล้าเมายาเนี่ยหมดสติสมัญญะเวลานี้เฮรอนมีมากไม่ดีนะลูกรักหลานรักท่องไว้ดีนะเ่อเราจะเป็นคนดีเราไม่เป็นคนโหดร้ายเราไม่เป็นคนมือไวเราไม่เป็นคนใจเร็วเราไม่เป็นคนพูดปดเราไม่เป็นคนหมดสติ ห้าอย่างนี้ถ้าทำได้เป็นที่รักของคนทั้งโลกคุยเรื่องนี้ต่อไปเมื่อเด็กทั้งสองเจริญวัยโตเป็นหนุ่มเป็นสาววัยประมาณสิบหกปีควรจะแต่งงานกันได้แล้วถือว่าสมัยนั้นก็ถือว่าคนที่มีอายุสิบกปีนะี่มันเป็นประเพณีที่ต้องแต่งงานกัน ต่เวลานี้เราพวกเรายี่สิบปียังเรียนอยนู่น่าควจะแก่ไปนิดละมั้งเพราะว่าสมัยนั้นเขาไม่มีการศาึกษาเหมือนสมัยเราเราเรียนแคมันรู้หาง,งานหาทำหวังการครองชีพได้เท่านั้นพอเพราะว่าสมัยนั้นพ่อแม่เขาเป็นพรานนี่ไม่ต้องศึกษาอะไรมากก็ศึกษาวิ่งข่าสัตรีปีวิตแต่ลูกแมวด้วยแต่พ่อแม่ทั้งสองคนก็ไม่ว่าทั้งสองฝ่าย เมื่อลูกไม่ทำเพร่อความรักลูกลูกไม่ฆ่าสัตว์ตตดชีวิตลูกต้องการนักษาศีลพ่อแม่ก็ตามใจดังนั้นขอท่านที่เป็นบินดามันดาของเด็กๆทั้งหลายก็ต้องควรจะดูตัวอย่างพันมาสองคนเรนั้นลูกสาวลูกชายหน้ามนของทองทั้งสองท่านไม่ปฏิบัติตามท่านฆ่าสัตว์ลูกไม่ฆ่าสัตว์ท่านก็ไม่ว่าอะไร ลูกใหญ่รักษาสิงก็รักษาไปขอให้เป็นคนว่านอนสอยง่ายคืออยู่ในว่าที่ดีก็แล้วกันเป็นนั้นว่ามาเด็กทั้งสองมีวัยเจริญแล้วสองคนจะแต่งงานได้ตามประเณีในพรานทั้งสองเสียหายจึงได้ตกลงทำสัญญาหรือว่าปฏิบัติตามสัญญาที่ให้กันไว้ฝ่ายวิดามันดาของทุกคกุลและกุม,มาร จะบอกกับลูกชายว่านี่ลูกรักเวลานี้พ่อก็เมยุตสิบหกปีสมควรที่มีคู่ครองแล้วนะพ่อกับแม่จะไปสู่ขอลูกสาวเพื่อนกันฝังโน้นเอามาให้สำหรับท่านลูกชายคยือกูกุทุก,กุและกุมารเมื่อฟังพ่อฟังแม่บอกจะให้มีเมีย เธาเอามือตั้งสองก็มาปิดหูหมายความล้วไม่อยากฟังนี้แสดงการอย่างเด็ดเพียงแค่ยุคสิบหกปีและก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ครับลูกเนี่ยไม่เคยทีย่จะแต่งงานเลยขออย่าได้พูดเรื่องแต่งงานให้ลูกฟังเลยนี่แสดงว่าเธอไม่ต้องการการแต่งงานความจริงเวลานี้ ถ้าเป็นเวลานี้นะถ้าลูกหลานทั้งหลายที่กำลังศึกษาเร่าเรียนอยู่ยังไม่จบยังไม่มีทางหาอะไรได้น่าจะคิดเหมือนเหมือนกับทุกขลูลกุมารนี่นะแต่ว่าไปคิดการแต่งงานเขาเรื่องมันวุ่นดีเมดีนกำลังอ่านอ่านหนังสือหน้าคนรักโผล่ขึ้นมาซะแล้ว แต่ว่ากําลังฟังครูสอนย่องไปเห็นหน้าคุนรักเข้าโดยไม่รู้เรื่องสอบตกเป็นนั้นว่าเมื่อลูกชายพูดอย่างนั้นท่านมอกท่านพ่อกับท่านแม่ก็พยายามชี้แจงเพราะเรื่องนี้เนี่ยพ่อกับแม่เนีตกลงเอาไว้ตั้งแต่ก่อนเจ้าเกิดเจ้าจะปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าถ้าคืนปฏิเสธ พ่อเองก็อยจะเสียสัจจะเป็นนั้นหกูแล้ทุกขกูแล้กุมารก็ยังยืนยันว่าไม่ต้องการจะแต่งงานฝ่ายวินามันดาของนางนางสาปาริกากุมารีก็บอกกับลูกสาวเหมือนกันมาลูกรักพ่อกับแม่จะยกลูกให้กับลูกชายของสหายฝั่งโนน พราลูกชายเขาเป็นคนดีตัวเขาก็เป็นคนดีลูกชายของเขาก็มีรูปร่างหน้าตางดงามองอาจสึงผายมีความสง่าปราเผยเป็นคนมีศีลมินธรรมมีธรรมเหมือนโลกสมควรที่ลูกจะแต่งงานกับเขาฝ่ายเจ้าสาวก็บอกว่าพริิกากุมารีกนะ็ก้อนยกมืยเปืนอหไเหมือนกันบอกกับท่านพ่อท่านแม่ มันบอกว่าไม่อยากจะแต่งงานเหมือนกันนั่นก็แปลกนะคือว่าเป็นเรื่องปแปลกๆเรื่องนี้แปลกมากเป็นนั้นว่าเรื่องนี้ผ่านไปถึงแม้ว่าลูกหญิงและลูกชายทังสองฝ่ายจะไม่ประสงค์ในการแต่งงานแต่วิดามานดาเขาต้องสองฝ่ายก็จะจําเป็นที่จะต้องจัดการแต่งงานให้ได้ เพราะไม่เช่นนั้นมันเป็นการเสียสัญญาเสียสัจจะที่ให้ไว้ซึ่งกันและกันเป็นอนันว่ากุมารและกุมารีทั้งสองก็ต้องแต่งงานกันแต่งงานแล้วก็อยู่ร่วมกันแล้วการอยู่ร่วมกันก็หมายถึงว่าการอยู่ร่วมบ้านเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้มีการร่วมประเพณีประเพณีอย่างสามีตามธรรมดาต่างคนต่างมีความคิดตรงกันว่าการต้องทุกคนต้องการปรรถนาจะบดแทนที่กจะอยู่ร่วมรักร่ำพอกันยาสามีพัญญาธรรมดาธรรมดาแกไม่เอาด้วยแกอยากจะบวชแจะฝ่ายเดียว จึงได้ดำความทั้งหลายเหล่านั้นนำเนื้อความที่บอกต้องการจะบทไปให้เดวิดามาันดาฟังมีดามันดาเห็นว่าเมื่อบุตรของตนเกิดในตะกูลพรานแต่เกิดมาแล้วก็ไม่ยอมฆ่าสัตว์ตามพ่อแม่ไม่มีงานอะไรจะทำงานอย่างอื่นนอกจากการฆ่าสัตว์ตะกูลพรานไม่มี เมื่อรูปต้องการจะบวชก็ไม่เป็นไรอน,นุญาตให้บวชเขาก็บวชขนังโพทั้งเมียผัวเมียในนาม่ายกุม,มารีเมื่อได้ขอรับอนุญาตจะให้บวชจึงได้พากันเอางี้ก็เทั่งสองคนนะขอโทษเมื่อกี้อ่านพลาดไปทั้งสองคนสาม,มีพัญยาเมื่อได้รับอนุญาตให้บวชจึงได้พากันเดินทางไปไป่ายหิมมวันตะประเทศ ฟังไม่น้ำคงคาในเห็นอาสมหลังหนึ่งจึงพากันเข้าไปไปอาศัยในาอาสมนั่นแล้วเห็นเครื่องบริขารของบรรพชิตมีอยู่พร้อมนี่ก็เป็นเรื่องเทวดาลูกหลานที่รักเทวดานะี่ยมีจริงๆนะเป็นบริขารที่บริจาคให้แก่ผู้คข่จบวกบตามเรื่องท่าบอกว่า พระอินาาทร์ประธานอาสมขื้นนิรมิตอาสมแล้วก็นิมิตรมบริษามบริขารขึ้นเรื่องพระอินทร์เรื่องเทวดาเนี่ยมีลูกหลานที่รักเคยบอกมาแล้วบอกเด็กๆที่เวลานี้เขาเที่ยวสวรรค์เที่ยวนรกกันได้เยอะแล้ววิชาความรู้ในพระพุทธศาสนามีสอนเป็นนวสงสามีมพัญญาไม่เห็นอาสมเข้า เห็นเครื่องบริขารก็แปลกใจเพราะเอ็นี่เราตั้งใจจะบวชอยู่ๆก็มีกฎขึ้นมาหลังแล้วก็มีเครื่องแต่งกายเป็น,นสีถ้าไปดูดูๆกอมีเขียนหนังสือไว้ว่าเครื่องทั้งสองอเครื่องบริขารนี้สําหรับของคนสองคนนังสือเขียนไม่ด้วยต่างคนต่างภากานิฐานเพศเป็นบรรคคิด นุ่งห่มผ้าเปลือกไม้สีแดงผ้าหนังเสือบนบา่าผูกวนทนเช่นดาเจริญเมตตาก็มีหารอยู่ที่นั้นผูกวนทนเช่นดาก็หมายความกล่าวเอาผมเนะี่ยเอาขึ้นส,งสูงเพราะว่าไม่มีตะกายจะตัดไม,ม่มีโกนจะโกนเมื่อผมมันสูงยาวขึ้นมาก็กล่าวมัดไว้บนทิ่ศ นี่ความจริงการบวชลูกหลานที่รักเด็กๆอาจจะคิดว่าการบวชจะต้องมีอบชาจะต้องมีคนให้ศีลเรื่องนี้ความเรื่องนี้ไม่จําเป็นสําหรับบวชเป็นดามบวชดาปชินีบวชเป็นชีเป็นเถีนั่นอะไรนี่ไม่มีความจําเป็นต้องมีพระไปให้ศีลพระจะถามว่าถ้าไม่มีพระจะให้ศีลจะมีศีลได้อย่างไง ก็ต้องขอตอบว่าคําว่าศีลที่เราไปหาพระนั่นเวลานั้นยังไม่ถือว่าเรามีศีลอย่างพระบอกว่าปานาทิปาตาเวรมณีสิกขานังสมาธิยามิแปลว,ว่าข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบทงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตชีวิตอย่างนั้นเป็นการเรียนในการที่มีศีลจริงๆก็คือการปฏิบัติศีล มีศินครบถ้วนเรียกปฏิบัติศินให้มันครบถ้วนถ้าจิตใจของเราตั้งไว้าการความมีคนเป็นใจร้ายมือไวใจเร็วพูดปด,ดมสติอันนี้เราไม่ทำเรื่องเราก็ไม่ทำจริงๆอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้มีศีลเล่าก็ต่อไปนิดใกล้จะหมดเวลา บรรดาสัตว์ที่อาศัยบริเวณใกล้ๆเวลที่นั้นต่างก็มีจิตเมตตาต่อกันโดยเอานภาพเมตตาของนักบวชท,ทั้งสองที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีวหวไม่แยกซึ่งกันและกันหาเกินในความป็นสุขมีหมายความว่าคนทั้งสองคนเขามีเมตตาแล้วเพราะอาศัยความเมตตาความดีของเขานั่นแหละ เป็นเหตุให้บรรดาสัตทธ้นไหลายนะ่อยู่ที่นั้นต่างคนต่างก็ไม่ทะเลาะก,กันอีกสัตว์ก็เลยไม่ทะเลาะตามคนไม่เบียดเบียนเสียงกันเลกันตอนมานางปา,ปาริกาดาดา,ดาบาสินีนะดาปาสินีฤาษีผู้หญิงทำหน้าที่สวังหาอาหารคือผลไม้ทั้งน้ำใช้น้ำกิน แล้วก็ทําความสะอาดเหมาะสมเสร็จแล้วก็บําเพ็ญสมณธรรมด้วยจิตสงบคาว่าสมณธรรมสมณธรรมนี่ก็ทําสมาธิที่เขาเรียกกว่าเจริญสมถะมิปัสนาน,นั่นแหละตัดอารมณ์เดือดร้อนให้หมดสิ้นไปไหมายความว่าใจมันเป็นสมาธิจิตก็สงบอารมณ์ก็สบายอยู่มาวันหนึ่งเท,ท้าสกัดเทวราชคือพระอินทร์ ได้พิจรารณาเห็นอันตร,รายอันจะยเกิดแก่บรรดาดาบทบันอเนศรีผู้หญิงผู้ชายทั้งสองเห็นว่ากรรมเดิมที่ทำมาในอดีตจะเป็นปัจจัยให้ตาเขาทั้งสองคนนี้แตกจะมืดมิดไม่ใช่ตาแตกตาเมื่อตาบอดจึงลงมาจากเทวโลกก็ไปหาท่านเือสีผู้หญิงผู้ชายทั้งสอง าวายนิมัสการนะตัดว่าข่าแต่ดาหมดเขาว่าเจ้าเล็งเห็นเป็นแน่ชัดว่าอันตรายจะเกิดมีแก่ท่านนางสองขอท่านนางสองจงมีหมดเพื่อจะได้ปฏิบัติท่านให้ได้รับความสุขในเวลาที่ยามมีความทุกข์กเวลาตาไม่เห็นอรบรรดาลูกหลานที่รักลรบรนดา่างพุทธศาสนาพระิกชนทางหลายผู้รับฟัง มองดูเวลาก็สิ้นเวลาไปยีสิบแปดนาทีพอดีถ้าต้องขอลาก่อนสำหรับวันนี้ต่อไปฟังใหม่ขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล,ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี